แต่ตัดเงินกูไปแล้วไอ้สัตว์ พี่ครับพี่พี่พี่ครับ ขอตังคืน จานไปเช็คในคลังเหรอ อันนี้เหรอ weapon เหรอ เอ อาร์ เอาเบอร์ริว หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้าแปลว่าเมื่อกี้เปิดได้
เออ
เมื่อกี้เปิดได้แปลว่าเมื่อกี้เปิดได้เบอร์ริว
ไหน
ใช่แปลว่าเมื่อกี้เปิดได้เบอร์ริวนี่ไงแป๊บนึงนะ
โกงโกง
ไม่เป็นไรแล้วครับ ครับพี่อย่ายุ่งกับ ไอ ดี ผม โอเค กูบอกเขาละ โหเชี่ย ฮึบไป เชี่ยเซิร์ฟเวอร์ไม่รับอาจารย์แล้วอะตอนเนี้ย เอ้าเหี้ย ต่อต้านกู เซิร์ฟเวอร์ต่อต้านกูแล้ว มันลึกไปเหรอเซิร์ฟเวอร์เข้าไม่ถึงเหรอมันลึกไปเหรอแป๊บหนึ่ง แต่ตัดเงินกูไปแล้วไอ้สัตว์ แต่ตัดเงินกูไปแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เมื่อกี้ยังอยู่เลยแล้วตัดตังกูไปแล้วอ่ะ นกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ยังไม่รู้เลยว่าได้หรือเปล่าอาจารย์นกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์พูดนกกูปิดแป้งเลยไอ้สัตว์ยังไม่ออกเลยคุยบอกนก ไอ้เหี้ย
เอ้ามาเลย มาได้มาได้มาได้
มาได้อะไรอ่ะเนี่ยมันค้างอยู่เนี่ยทำไงอ่ะ
เกมดีมีปัญหาเยอะแต่เราก็เล่น หัวร้อนด้วยเราก็เล่นนะเดี๋ยวชื่อ แต่เกมเขาดีครับ
ขอบคุณ subscribe นะครับผม resub นะซิลิบอย เฮ้ยทำไมมันมันไม่ขึ้นโชว์ sub วะ อ๋อแชร์หรือเปล่าแชร์ sub หรือเปล่าซิลิบอยแชร์ sub หรือเปล่า ผมดูดของคนอื่นแต่ไม่ดูดของพี่ หมายถึงดูดคลิปเหรอ ของกูก็ดูดได้นะ อยากดูดปะล่ะ ไอสัตว์มึงยังไปดูดคนอื่นอีกเหรอ อ๋อคลิปเหรอ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันข้างหลังแต่กูไม่อยากให้ดูดของใครทั้งนั้นอะ แต่ตอนนี้กูจะเอายังไงเอาตังกูคืนยังไงก่อนกูจะเอาตังกูคืนยังไงก่อน เอาอันนี้ก่อน
โอ้ยเล่นหรือเปล่า
มันเข้าไม่ได้มันค้างมันเอาเงินพี่ไปมันเอาเงินพี่ไปเกม
เข้าได้เข้าได้ อ๋อไม่ไม่ มันเอาเงินพี่ไปใช่ไหม ดีแล้วแม่งทำถูกอ่ะตรงๆมันทำถูกพี่พี่
พี่ครับพี่พี่พี่ครับ ไอ ดี ผมเงินหายครับ พี่ครับ
โทรหาใคร เฮ้ยเบิร์ดเลยเหรอ
อันเอาตัง
อย่าเล่นกันปะเนี่ยเอามาตี
ผมไปครับ แต่ไม่ได้กล่อง พี่ครับ
เกิดข้อผิดพลาด
ขอ
ใช่เหรออุตส่าห์ตีมแม่ง
ตัง ขอตังคืนครับพี่ครับ
มันรอก็ได้ อุตส่าห์จะตีมเล่นเกมวันนี้ทำจริงทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้งอแง นี่แจ้งเพจ ขอตังคืน ตามไปเช็คในคลังเหรอ อันนี้เหรอ เวพอนเหรอ เอ อาร์ เอาเบอร์ริว หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้าแปลว่าเมื่อกี้เปิดได้
เฮ้ย
เมื่อกี้เปิดได้แปลว่าเมื่อกี้เปิดได้เบอร์ริว
ไหน ไหนไหนไหน
ใช่แปลว่าเมื่อกี้เปิดได้เบอร์ริวนี่ไง แป๊บนึงนะ
โกงโกง
ไม่เป็นไรแล้วครับ ครับพี่อย่ายุ่งกับ ไอ ดี ผม โอเค กูบอกเขาละ ไปหนีเฮียหนีหนี หนีก่อนไอสัตว์หนีเราได้เราได้แล้วหนีหนี อัพเวลอัพเวลก่อน เออ อัพเวลก่อน อ่ะอัพเวลปั๊บ ปึ๊บ ยังไงอ่ะเราต้องทำยังไงอ่ะอันนี้เวลสาม ขาดบูปินหนึ่งก็คือเราต้องขายปืนอีกสี่อันใช่ไหม